ลูกค้าต้องการผ้าผืนใหญ่สำหรับคนอ้วนเลยค่ะ ก็เลยได้ผืนนี้มาเป็นผ้าสีขาวขนาดจัมโบ้ สามสิบสามคูณหกสิบสาม นิ้วที่พิเศษก็คือว่าตัวนี้เป็นคอตตอนตีครึ่งเกลียวนะคะ ก็คือเนื้อเขาจะนุ่มกว่าคอตตอนทั่วไป ทีนี้ลูกค้าต้องการสั่งปักด้วยต้องการเป็นของขวัญเป็นพิเศษนะคะ ก็เลยจะปักชื่อ เดี๋ยวจะพาไปดูงานปักกันค่ะ